แต่สักทีเนี่ยเสียเวลาโทษพี่ไม่ได้นะคะต้องโทษไอ้ดุยนั่นอะที่มันหาว่าผู้หญิงเนี่ยทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วมันจริงไหมล่ะผู้หญิงทําไม่ได้หรอกไหนกระองพูดมาซิว่างานไหนที่ผู้ชายทําได้แล้วผู้หญิงทําไม่ได้บ้างเป็นเรื่องแล้วเน่เน่ยกตัวอย่าง,งนะอย่างบวชผู้ชายบวชได้ผู้หญิงบวชได้บ่าผู้หญิงก็บวชได้เว้ยบวชชีงไงสังขวานอย่างผู้ชายมีเกณฑ์าหารเป็นทหารด้วยเนี่ยผู้หญิงก็เป็นอาหารได้เบ้าทหารหญิงก็มีเยอะแยะไปไอ้สันเขื่อน ต่อตู้กลายเป็นต่อสู้ซช่นั้นอันนี้เลยผู้หญิงเล่นไม่ได้แน่นอนเล่นซูโม่โอ้โหบ้านแกไม่มีทีวีหรือไงฮะเล่นซูโม่ผู้หญิงก็เล่นเยอะแยะไปไอ้สันดอนงั้นผู้ชายดิผู้ชายยืนฉี่ได้เว้ยผู้หญิงก็ยืนฉี่ได้เว้ยแต่ที่ไม่ยืนฉี่เพราะมันเลอะเทอไอ้สันดาบโอ้โหนี่จะเห็นแล้วใช่ไหมว่าไม่มีอันไหนที่ผู้ชายทำได้แล้วผู้หญิงจะทำไม่ได้ พี่ว่ามาดิว่าอันไหนผู้หญิงทําได้แล้วผู้ชายทําไม่ได้อ่ะผู้หญิงท้องได้เว้ยแต่ผู้ชายท้องไม่ได้แต่ถ้าเกิดไม่มีผู้ชายผู้หญิงก็ท้องไม่ได้หรอกเว้ยไอ้พูดอย่างเงี้ยแอ้แฉใช่ไหมอ่ะไม่ได้แฉอยู่แล้วนี่ทิมตรงๆเลยโอ้เศร้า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 แต่เศร้าอะไรนต่ผมไม่ได้เศร้าผมกำลังโมโหอยู่ฉันบอกให้เกิดหยุดหยุดเลยทั้งคู่นี่ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนั้นไม่มีใครเหนือกว่าใครทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมเถียงกันจะได้อะไรขึ้นมา แทนที่จะเอาเวลาเถียงกันมาร่วมมือกันดีกว่านี่ถ้าเกิดว่าช่วยกันต่อตู้เนี่ยปานได้ต่อเสร็จไปนานแล้วเชินึกออกแล้วค่ะมีอยู่อย่างหนึ่งที่ผู้หญิงทําได้แล้วผู้ชายทําไม่ได้<ะ>ให้นมลูกไงคะเชอเคยกินแตน่นมแม่ไม่เคยกินนมพ่อเลยค่ะตัดไปไ้่รูยผู้หญิงชนะ มันต้องมีผู้ชายชนะบ้างหรอว้ยโอ้ยไม่มีหรอว้ยเห็นไหมขนาดน้องชายยังคิดได้เลยเดี๋ยวคิดก่อนแล้วเจอกันเถอะโอ้ยผู้ชายได้เปร้าวเศร้าเศร้าสุ้เศร้าได้แรงบอกว่ารองเออจะพูดขึ้นมาอีกทำไมคะเขาอุตส่าห์หยุดทะเลาะกันแล้วนะคะขอโทษเลยหลายๆเด้อฉันให้เวลาแกไปคิดนะอะไรนี่โบราณเขากล่าไว้อยู่แล้วผู้ชายเนี่ยคือช้างเท้าหน้าเว้ยแล้วไงแล้วผู้หญิงก็เป็นอะไรผู้หญิงเป็นควานช้างไงโอ้โห